ศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศ โพสต์เฟซบุ๊กเตือนให้รีบจัดระเบียบนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่มาท่องเที่ยวที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากมีหลายครอบครัวเริ่มตั้งรกรากแล้ว ไทยเจ้าบ้านจะทำอย่างไรไม่ให้เขาทำความเดือดร้อนให้เรา รวมทั้งไม่ให้คู่กรณีของเขาในตะวันออกกลางตามมาก่อเรื่องอีกขณะที่นายฉัตรชัยบางชวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ระบุว่าได้สอบถามผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว ได้รับแจ้งว่ายังอยู่ในความควบคุมได้ ไม่เป็นอย่างที่โซเชียลเผยแพร่ ในภาพรวมยังเป็นสถานการณ์ปกติ และอนาคตข้างหน้าไม่น่าจะกระทบความมั่นคง เหมือนชาวต่างชาติมาเที่ยวปกติพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง ออกหมายเรียกญาติคนไข้ชาย ผู้ก่อเหตุตบหน้าพยาบาลที่โรงพยาบาลระยอง ขณะปฏิบัติหน้าที่ในโรงพยาบาล ตอนนี้ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว เป็นชายอายุ 46 ปี ทำงานอยู่ที่โรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เบื้องต้นแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น และทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เพื่อดำเนินคดี ขณะที่ภรรยาผู้ก่อเหตุโฟนอินเข้ารายการโหนกระแส ขอโทษพยาบาลที่สามีได้ทำพฤติกรรมแบบนั้นไป พร้อมขอโทษโรงพยาบาล สังคมและคนไทยทุกคนที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น โดยระบุว่าได้ต่อว่าสามีแล้ว ว่าต่อให้พยาบาลพูดจาไม่ดีก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายใคร แต่อีกประเด็นคืออยากให้เจ้าหน้าที่พูดจาดีๆกับญาติคนไข้นายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการประชุมสภาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้จะไม่มีวาระการพิจารณาขอตัวนายชยามพวานมั่นเพียรจิต สสกทมพรรคไทยก้าวหน้าไปดำเนินคดี เนื่องจากเลขาธิการสภาแจ้งว่าทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้แจ้งมาว่านายชยามพวานไปมอบตัวแล้วมีการประกันตัวตามกฎหมายแล้ว ฉะนั้นในภาระหน้าที่ในการจับกุมตัวจึงไม่มีแล้ว ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมตรวจสอบคลิปของตน พบปะกับนายสุชาติตระกูลเกษมสุข ประธานปปช.คนใหม่นั้นไม่มีปัญหาต่างคนต่างทำหน้าที่ตามสิทธิ์ของแต่ละฝ่าย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยถึงกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ร่วมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ว่านายทักษิณจะลงพื้นที่ในฐานะเป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนโดยจะนำข้อมูลต่างๆที่ได้พูดคุยมาประกอบกับการลงพื้นที่ตนในฐานะกำกับดูแลกองทัพภาคที่ 4 ตำรวจภูธรภาค 9 และสอบต.จะไปร่วมรับฟังปัญหาด้วย ซึ่งหากมีประเด็นปัญหาจะได้นำมาดำเนินการ ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรที่ห่างไกลกับนายทักษิณ สามารถพูดคุยกันได้ แต่ส่วนที่มีการนำเสนอว่าจะไปทำบุญที่อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสนั้น เป็นเรื่องส่วนตัวของนายทักษิณ